John live alone แปลว่าอะไรจอห์นอยู่คนเดียว John live
John live by
by himself
himself.
เออเยี่ยมมาก ข้อที่สองน้องมีนาลูก
Do you live alone?
Do you live alone เป็น Do you
Live
live
by yourself.
Do you live by yourself ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นประโยคคำถาม ข้อที่สามน้องปั้นจ้ะ
She went to the cinema by herself.
She went to the cinema alone ใช่ไหมหล่อนไปโรงหนังแต่เพียงลำพังคนเดียวเพราะฉะนั้นก็เป็น She went to the cinema by herself ถูกไหมลูก by herself ข้อสี่น้องไทเกอร์ลูก
When I saw him, he was alone. When I saw
เมื่อฉันเห็นเขาเนี่ยนะเขาก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วเขาก็อยู่เพียงลำพังอยู่แล้วก็เป็น when I saw him he was by himself นะ
อาจารย์ตอบเข้าข้อ
อ่านข้อไหนลูก
Do
ข้อไหน
you live alone?
Do you live alone ไปแล้วลูกเนี่ยข้อสองนี่ไงคะ Do you live by yourself นะ
อ๋อ You live.
ต่อไปข้อที่ห้าน้องไกลลูก
Don't go out alone.
อย่าออกไปข้างนอกแต่เพียงลำพังนะใช้อะไรดี Don't อะไรดี Don't go out
By yourself.
by อะไรดีลูก by
By yourself.
yourself อย่าออกไปข้างนอกคนเดียวนะคุณอย่าออกไปข้างนอกคนเดียวนะ by yourself ห้าข้อนี้เป็นไงเห็นไหมไปดูข้อที่หกเจ็ดพอไหมข้อที่หกอีกข้อหนึงให้พอข้อที่หกไปอ่านดีนะไทเกอร์อีกรอบหนึ่งลูก
I had dinner alone.
I had dinner alone ก็เป็น I had dinner by myself by myself นะทานอาหารเย็นของฉันเองคนเดียว ให้ finish the sentence with reflexive pronoun reflexive pronoun นะ reflexive pronoun คือพวก self self เนี่ยนะ ข้อ1ถึงข้อ8อ่ะให้หนูลองทำเอง ข้อ1อย่างเงี้ย he enjoy อะไรดี he enjoy enjoy เติมอะไรดีหลายมัน enjoy เขาสนุก
Himself.
himself นะhimself ข้อ1เนี้ยเติม himself เนี้ยได้ปะอ่ะ8ข้อลองทำเอง หาไม่เจอย้อนมาดูได้นะลูก เนี่ยแต่มันมืดหน่อยนะตรงเนี้ยก็คือ reflexive pronoun อยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยตารางสุดท้ายนะคะ